เหตุการณ์โจมตีเกาหลีใต้จากเกาหลีเหนือนะคะล่าสุดแล้วผู้นำเกาหลีใต้ก็ออกมายืนยันตอบโต้นะคะว่าคงจะโจมตีกลับแน่นอนถ้าหากว่ามีการโจมตีเกาหลีใต้อีกค่ะ หลังเกาหลีเหนือยิงปืนใหญ่อย่างน้อย 200 ลูกถล่มเกาะขนาดเล็กแห่งหนึ่งของเกาหลีใต้ในเขตทะเลเหลืองค่ะที่อยู่ห่างจากกรุงโซลเพียง 120 กิโลเมตรซึ่งทำให้ทหารเกาหลีใต้เสียชีวิต 2 นายและมีผู้บาดเจ็บอีกอย่างน้อย 20 คนรวมทั้งมีบ้านเรือนถูกเพลิงไหม้อีกหลายหลังนะคะประธานาธิบดีลีเมียงบักแห่งเกาหลีใต้กล่าวว่าการกระทำของเกาหลีเหนือเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้พร้อมทั้งประกาศจะตอบโต้อย่างรุนแรงหากเกาหลีเหนือโจมตีเกาหลีใต้อีกและหลังจากถูกยิงถล่มแล้ว กองทัพเกาหลีใต้ค่ะยังได้ยิงปืนใหญ่ถล่มเกาหลีเหนือและส่งเครื่องบินรบขึ้นโจมตีตอบโต้แต่ไม่มีรายงานความเสียหายและเกาหลีเหนืออ้างว่าถูกทหารเกาหลีใต้ที่ซ้อมรบในบริเวณดังกล่าวยิงก่อนจึงได้ยิงตอบโต้ปัจจุบันเกาหลีเหนือมีทหารประจำการอยู่ประมาณ 1,190,000 นายและมีกำลังสำรอง 7,700,000 คนส่วนเกาหลีใต้มีทหารประจำการอยู่ 687,000 นายและมีกำลังสำรอง 4,500,000 นายขณะที่สหรัฐมีกำลังทหารในเกาหลีใต้ 28,000 นายส่วนผู้นำทหารของสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ก็ประกาศที่จะร่วมมือกันในการตอบโต้เกาหลีเหนือหากสถานการณ์รุนแรงขึ้นค่ะ
ความขัดแย้งของเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นแต่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในช่วงเกาหลีถูกญี่ปุ่นยึดครอง เมื่อญี่ปุ่นประกาศแพ้สงครามประเทศเกาหลีก็เป็นอิสระ แต่สภาพภูมิประเทศของเกาหลีทางเหนือติดกับจีนซึ่งปกครองแบบคอมมิวนิสต์เกาหลีทางใต้ติดกับญี่ปุ่นที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ทำให้ประชาชนเกาหลีมีความเห็นแตกต่างกันทางเหนือก็คิดว่าคอมมิวนิสต์ดีส่วนทางใต้ก็บอกว่าประชาธิปไตยแน่นอนกว่า ในที่สุดเมื่อปีพ.ศ. 2491 ประเทศเกาหลีจึงถูกแบ่งแยกอย่างเป็นทางการด้วยระบอบปกครอง แต่เกาหลีเหนือมุ่งมั่นที่จะรวมเกาหลีใต้ให้เป็นหนึ่งจึงนำกำลังบุกเข้าไปในส่วนที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยสงครามระหว่างคนเลือดสีเดียวกันจึงอุบัติขึ้นนับแต่นั้นเป็นต้นมา เกาหลีเปิดฉากทำสงครามอย่างเต็มรูปแบบครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2493 เมื่อกองทัพเกาหลีเหนือโดยมีจีนรัสเซียหนุนหลังเคลื่อนพลเข้าถล่มเกาหลีใต้ ซึ่งมีหลายประเทศนำโดยสหรัฐให้การหนุนหลัง สงครามเกาหลีเหนือดำเนินอยู่ 3 ปีจนได้มีการทำสัญญาสงบศึกในวันที่ 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2496 โดยมีเส้นขนานที่ 38 เป็นเส้นแบ่งระหว่าง 2 ประเทศ มีการกำหนดให้พื้นที่กว้าง 4 กิโลเมตรระหว่างดินแดน 2 ประเทศเป็นพื้นที่ปลอดทหาร แม้ว่าจะมีการทำสัญญาสงบศึกแต่ดูเหมือนว่าศึกจะไม่สงบอย่างแท้จริงเนื่องจากมีรายงานเป็นระยะระยะว่าทั้งสองประเทศต่างเตรียมกำลังทหารพร้อมที่จะรุกรานซึ่งกันและกันเมื่อมีโอกาส ทั้งสองฝ่ายทำสงครามจิตวิทยาต่อกันทำให้สถานการณ์คุกรุ่นร้อนระอุต่อเนื่องเรื่อยมา ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศย่ำแย่มากขึ้นเมื่อหญิงชาวเกาหลีใต้วัย 53 ปีถูกยิงเสียชีวิตขณะเดินหลงเข้าไปในเขตหวงห้าม
Has removed the affected soldiers from the security zone.
บนเทือกเขาคัม กัง สถานการณ์ที่ตอกย้ำความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตกต่ำลงไปอีกเมื่อเกาหลีเหนือทดลองอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อเกาหลีใต้และประชาคมโลกส่งผลให้เกาหลีเหนือเป็นประเทศผู้ครอบครองนิวเคลียร์ลำดับที่ 9 ในโลก ขณะที่เกาหลีใต้ก็ตอบโต้ด้วยการเข้าเป็นสมาชิก PSI ของสหรัฐที่มีเป้าหมายในการห้ามเผยแพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูง ล่าสุดเหตุการณ์เรือรบเชียวนันของเกาหลีใต้เกิดอับปางลงพร้อมกับการเสียชีวิตของลูกเรือถึง 46 นายเหตุเกิดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเกาหลีใต้ได้ประกาศว่าเป็นฝีมือของเกาหลีเหนือที่ยิงตอร์ปิโดเข้าถล่มเป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่ตอกย้ำความบาดหมางที่เกิดขึ้นระหว่างคนประเทศเดียวกันชาติเดียวกันและเลือดสีเดียวกันแต่ไม่สามารถที่จะประสานรอยร้าวซึ่งกันและกันได้